ครั้งนั้น พราหมณ์อาลัมพายหมองู ผู้ล่อลวง ได้อาบน้ำชำระสรีระให้บริสุทธิ์ ลูบไล้ของหอม นุ่งห่มผ้าเนื้อเกลี้ยง ประดับเครื่องงาม สั่งให้คนยกกระโปรงแก้วไปยังประตูพระราชฐาน มหาชนมาชุมนุมกันแน่นขนัด พระราชอาสน์ก็จัดไว้พร้อมสรรพ พระเจ้าพาราณสีประทับอยู่ภายในนิเวศ ทรงมีพระราชโองการไปว่า เราจะไปดู จงให้หมองูผู้นั้นนำนาคราชออกมาแสดงในพระนคร ขอเชิญมหานาคผู้มีฤทธิ์จงออกมาแสดงเถิด ขณะนั้น พระสุทัศนะพี่ชายแห่งพระภูริทัตยืนอยู่ท้ายในฝูงชนด้วยใจระทึก พระภูริทัตโผล่พระเศียรขึ้นแลดูฝูงชนโดยรอบ นาคทั้งสองในหมู่นั้นก็มองทั้งสองทางเพื่อดูภัยจากสุพรรณทางหนึ่ง เพื่อดูญาติพี่น้องทางหนึ่ง พระภูริทัตแลไปเห็นพระสุทัศนะอยู่กลางบริษัท จึงเลื้อยออกมาจากกระโปรงนำพระเนตรนองพักเลื้อยเข้าไปซบศีรษะลงที่หลังเท้าของพี่ชาย พี่สุทัศนะ น้องทุกข์นัก ถูกหมองูล่ามไว้ มหาชนเห็นดังนั้น พากันแตกตื่นถอยออก เหลือแต่พระสุทัศนะผู้เดียวที่ยืนนิ่ง น้ำตาคลอ แล้วทั้งสองต่างร้องไห้ด้วยความโศกา พระภูริทัตกลับเข้าไปอยู่ในกระโปรงดังเดิม พราหมณ์อลัมพายเข้าใจว่าพระดาบสถูกนาคกัดเอา จึงรีบเข้าไปปลอบโยนด้วยเสียงประจบ ขอท่านอย่ากลัวเลยพ่อดาบส เราคืออลัมพาย หมองูผู้รักษา หน้าที่ป้องกันนาคเป็นของเรา นาคตนนี้ไม่มีอำนาจจะทำร้ายเราได้เลย หมองู ท่านเป็นผู้กระทำอันบาปช้าต่อผู้ทรงศีลคำกล่าวนั้นทำให้พราหมณ์อลัมพายโกรธจัด คนเสอะอะไรหนอ มาท้าทายในที่ประชุมชน ขอมหาชนจงฟัง ข้าไม่ผิดเลย แต่เขามาท้าทายเราเอง ดีละหมองู ท่านจงรบกับเราด้วยนาค เราจะรบกับท่านด้วยลูกเขียด เดิมพัน 5,000 กหาปณะ เรามีทรัพย์มาก ส่วนท่านเป็นแต่บรรพชิตจนๆ ใครจะเป็นคนค้ำประกันให้ท่านเล่า สุทัศนะนิ่งคิดสักครู่ แล้วรีบขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าพาราณสีผู้เป็นพระลุง
ข้าแต่มหาราชผู้ทรงเกียรติ ขอพระองค์ทรงสดับ ขอพระองค์ทรงรับประกันทรัพย์ 5,000 กหาปณะให้ข้าพระองค์เถิด
พ่อดาบส หนี้นั้นเป็นของบิดาหรือของเจ้าเอง ไฉนจึงขอทรัพย์มากมายถึงเพียงนี้ เพราะอาลัมพาย
ปรารถนาจะรบกับอาตมภาพด้วยนาค อาตมภาพจะให้ลูกเขียดกัดเขา ขอพระองค์เสด็จทอดพระเนตรในวันนี้ด้วยเถิด
พระราชาทรงเห็นความอาถรรพ์จึงตรัสว่า ถ้าเช่นนั้นเราจักไปด้วย
อาลัมพายเห็นพระราชาเสด็จมาด้วย ตกใจนัก กล่าวเลี่ยงด้วยเสียงแผ่ว ข้าแต่ดาบส เราไม่ได้ดูหมิ่นท่าน แต่ท่านมัวเมาในศิลปศาสตร์เกินไป ไม่เคารพนาค เราก็มิได้ดูหมิ่นท่าน แต่ท่านล่อลวงประชาชนนัก ด้วยนาคมีพิษ ถ้าคนทั้งหลายรู้เหมือนเราว่า นาคของท่านไม่มีพิษ แม้แกลบกำมือหนึ่ง ท่านก็จะไม่ได้ พราหมณ์อลัมพายโกรธจัดจนหน้าดำดั่งควันไฟ กล่าวท้าทายขึ้นเสียงดังลั่น ดาบสผู้โง่เขลา ดูหมิ่นนาคเช่นนี้ เจ้าจงเข้ามาใกล้ แล้วจะรู้เดชแห่งพิษ พิษของงูบ้าน งูเขียว งูน้ำพึงมี แต่งูมีเสียนแดงเช่นนาค ไม่มีพิษเลย ทั้งสองโต้ตอบกันด้วยวาจาคมกล้า ต่างเชื่อมั่นในอานุภาพของตน สุทัศมะยกมือขึ้นร้องเรียกน้องสาวเสียงดัง น้องหญิงอัจจิมุขขี จงออกมาจากชฎาของพี่ มายืนบนฝ่ามือของพี่เถิด สิ้นคำเรียก นางอัจจิมุขขีปรากฏกาย ฝนลูกกบตกถึงสามครั้ง นางกระโดดจากบ่า มายืนบนฝ่ามือพี่ชาย ทำหยาดพิษสามหยาด แล้วหายกลับไป เจรจา ชาวชนบทจักพินาศหนอ เสียงนั้นดังไปทั่วนครถึง 12 โยชน์ พระราชาตกพระทัยตรัสถาม เหตุใดชนบทจักพินาศเล่า อาตมาไม่อาจหยดพิษนี้ลงบนแผ่นดิน เพราะแม้แต่หญ้าเถาวัลย์ก็จักเหี่ยวแห้งสิ้น ถ้าเช่นนั้นจงหยดขึ้นอากาศ มิอาจได้ หากหยดขึ้นฟ้า ฝนและน้ำค้างจะไม่ตกถึง 7 ปี ถ้าเช่นนั้น หยดลงในน้ำเถิด แม้น้ำก็จักวอด ปลาเต่าจะได้หมดทั้งสิ้น พระราชาทรงกลัวภัยจึงรับสั่งให้ขุดบ่อสามบ่อ สุทัศนะใส่ยาโคมัยและยาทิพย์ตามลำดับ แล้วหยดพิษลงในบ่อแรก ควันลุก ไฟไหม้ บ่อทั้งสามแล้วจึงสงบ พราหมณ์อาลัมพายยืนใกล้บ่อ ควันพิษจับกาย กลายเป็นด่างขี้เรื้อนทันที ร้องลั่นสามครั้งว่า ข้าพเจ้าปล่อยนาคราชแล้ว ทันใดนั้น พระภูริทัตออกจากกระโปรงแก้ว เนรมิตกายงามดั่งเทวราช พระสุทัศนะและนางอัจจิมุขีแวดล้อมอยู่เบื้องข้าง ข้าแต่มหาราช พระองค์ทรงรู้หรือไม่ว่า ข้าพระองค์ทั้งสามนี้เป็นลูกใคร เราไม่รู้จักเลย พระองค์ทรงจำได้หรือไม่ พระนางสมุททชา ราชธิดากาสี ซึ่งพระราชทานแก่ท้าวธตรฐจำได้ดี นางสมุททชาเป็นน้องเรา ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ทั้งสามนี้เป็นบุตรของนางนั้น พระองค์คือพระลุงของพวกข้าพระองค์ พระราชาทรงปีติ โอบกอดหลานทั้งสาม ทรงกันแสงด้วยความรักแล้วพาขึ้นสู่ปราสาท ถวายสักการะมหามงคล พ่อภูริทัตมีฤทธิ์มากถึงเพียงนี้ เหตุใดจึงถูกจับได้เล่า ด้วยศีลที่ตั้งไว้ เราไม่ทำร้ายผู้ใด แม้หมองูผู้นั้น พระภูริทัตจึงถวายโอวาทแก่พระลุง แสดงราชธรรมเป็นเครื่องรักษาแผ่นดิน ข้าแต่มหาราช มารดาของข้าพระองค์ยังโศกเศร้า ข้าพระองค์จำต้องกลับไปนาคพิภพ ดีแล้วพ่อ แต่ลุงปรารถนาจะพบน้องของเราอีก ในวันกำหนดนั้น พระองค์จงเสด็จสู่ไพรสน ข้าพระองค์จักพามารดาไปยังสำนักพระอัยกา ทั้งสามถวายบังคมลาพระราชา กลับสู่นาคพิภพ พระราชาเสด็จกลับ